สวัสดีค่ะชาวราศีตุลค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยานะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยานะคะ อันนี้จำแนกตาม ศาสตร์ตะวันตกก็จะตกอยู่ในช่วงของราศีตุลนะคะ ก็ชาวราศีตุลนะคะ เป็นคนธาตุลมนะคะ แล้วก็มีดาววีนัสหรือดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวประจำราศี เพราะฉะนั้นก็คือลักษณะของดาวศุกร์ก็คือเป็นดาวแห่งความรักนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะ ลักษณะของโดยทั่วไปของคนชาวราศีตุลก็จะเป็นคนเขาว่าเป็นคน ก็เป็นคนรูปรูปรูปงามนะคะ สวยหล่อมีดาวศุกร์นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ นะคะ อันนี้อันนี้เป็นลักษณะอ ของชาวราศีตุลนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเขาบอกว่าเป็น ชาวราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่เขาบอกว่า ถ้าจะพูดอีกเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนที่ perfectionist ก็คือเป็นคนที่ ต้องการอะไรที่มันสมบูรณ์แบบอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะคิดจะตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ย ชาวราศีตุลจะต้องใช้เวลา ในการพิจารณาไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าจะมีอะไรให้มีการตัดสินใจนะคะ เกี่ยวกับประเด็นต่างๆเนี่ย ชาวราศีตุลเนี่ยต้องให้เวลานะคะ คือจะไปเร่งไม่ได้ เพราะฉะนั้น เขาจะต้องพิจารณาไตร่ตรองรอบคอบทุกด้าน นะคะ นั่นก็คือเหมือนกับว่าจะคือไม่ต้องการให้มีเกิดความผิดพลาดแม้แต่น้อยนะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นคน perfectionist ก็คือว่า เขาเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบ คืออย่ามาเร่งนะคะ อันนี้เป็นลักษณะเด่นของชาวราศีตุลนะคะ อันนี้ก็คืออันนี้ถือว่าเป็นข้อเด่นของชาวราศีตุลเลยนะคะ เพราะว่า อ่า อันนี้ก็จะเป็น ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ ถ้าจะ คือจะไม่มี ความผิดพลาดอะไรต่างๆเนี่ยจะมีให้เกิดขึ้นน้อยมากสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เป็นคนที่ มีความละเอียดถี่ถ้วนมากๆในการพิจารณาสิ่งต่างๆนะคะ อันนี้เป็นข้อดี ถ้ามองไม่ดีก็ดีนะคะ ก็คือแบบอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะนั้นก็คือถือว่าใครที่มี คนรอบข้าง ที่อยู่ในราศีตุลนะคะ ก็จะเป็นก็คือต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ อย่ามาเร่ง อย่ามา อะไรมากในในเรื่องของการตัดสินใจอะไรต่างๆนะคะ ต้องให้เวลานะคะ ทีนี้มาดูว่าในเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีตุลมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เหมือนเดือนนี้ชาวราศีตุลจะต้องมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยต่างๆเยอะแยะนะคะ เหมือนกับว่าเพราะว่า ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ เรามีดาวพุธนะคะ เข้าไปอยู่ในเรือนราศีตุล ก็แล้วก็มีดาวศุกร์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า โดยลักษณะของชาวราศีตุลเนี่ยก็เป็นคน เขาเรียกว่าเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในการพูดจา เดือนนี้เหมือนก็มีการ ต้องคุยกับคนนั้นคนนี้เยอะแยะ เหมือนกับว่ามีการสื่อสารค่อนข้างเยอะช่วงนี้นะคะ มันก็ติดต่อคนนั้นคนนี้เยอะนะคะ เอ่อ เพราะมีดาวพุธเข้าไปอยู่ในเรือน แล้วก็ มีดาวศุกร์ด้วยถามว่าในการพูดจาในการเจรจาในการติดต่อครั้งนี้ดาวเอ่อคน ชาวตุลนะคะ ค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์ก็คือจากที่มีเสน่ห์ในตัวอยู่แล้วนะคือเหมือนว่าการพูดจาการพูดคุยเนี่ย ก็จะได้รับความเขาเรียกว่าได้รับความนิยมมีเสน่ห์ในการพูดจาเนื่องจากมีดาวศุกร์รวมอยู่ด้วยนะคะ แต่ช่วงต้นเดือนนะคะมีดาวเอ่อ ดาวพุธที่เราที่อยู่ในเรือนหนึ่งของเราตรงนี้นะคะเหมือนกับว่า มันมาทำมุมเขาเรียกว่าทำมุมเครียดนะคะกับดาวเอ่อดาวดาวเสาร์ซึ่งอยู่ในเรือนสี่เป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ จริงๆเหมือนกับว่าดาวดาวเสาร์นะคะว่าเป็น มันมาทำมุมเครียดกันอยู่เหมือนว่า พูดไปแล้วคุยไปแล้วติดต่อสื่อสารไปแล้วในเรื่องของครอบครัวนะคะอาจจะมี ทำให้เกิดความไม่สบายใจนะเป็นความเครียดซึ่งดาวเสาร์ก็เป็นเครียดที่เอ่อเครียดสะสมเครียดนานด้วยนะคะเพราะเหมือนกับว่าช่วงต้นเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้านะคะในตอนที่ดาวพุธนะคะยังอยู่ในเรือนหนึ่งนะคะ ในการพูดคุยอะไรต่างๆในครอบครัวเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งความเครียดความไม่สบายใจนะคะเหมือนกับว่าเครียด ค่อนข้างจะสะสมด้วยเพราะในเรื่องของดาวเสาร์เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องภายในครอบครัวนะคะให้เขาเรียกว่า ในการพูดการคุยการเจรจาอะไรต่างๆเนี่ยก็ ค่อยพูดค่อยคุยนะคะเหมือนกับว่าทุกอย่างก็คือเหมือนเป็นครอบครัว เอ่อนอกจากเรื่องของของครอบครัวนะคะยังเป็นเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นของบ้านที่อยู่อาศัย คือใครที่ไปติดต่อหรือ อะไรที่เกี่ยวข้องกับ ที่อยู่อาศัยเนี่ยอาจจะ อาจจะยังการเจรจาต่างๆเนี่ยคือเหมือนกับว่า แนวโน้มดีนะเพราะมีดาวดาวดาวศุกร์รวมอยู่ด้วยคือการในการพูดคุยการเจรจาเนี่ยเหมือนกับว่า ค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์ในการพูดคุยเพียงแต่ว่ามันยังไม่เป็นไปตามแพลนไปตามความคิดที่ตั้งไว้ นะคะเหมือนกับว่าบางคนอาจจะไปดีลเรื่องของเอ่อ ที่อยู่อาศัยเรื่องอสังหาอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ายังยังไม่เป็นไปตามคาดนะคะยังมีความเครียดยังอะไรต่างๆยังไม่ได้เป็นไปตามที่คิดไว้ ส่วนวันที่เก้านะคะมีดาวก็คือดาวศุกร์ซึ่งอยู่ในเรือนหนึ่งของเราด้วยเนี่ยคือดาวศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องของอ่าเป็นดาวพลังบวกมากๆนะคะอาจเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะคะเป็นเรื่องของการเงินด้วยนะคะ พอดีว่ามันมาทำมุมตรงข้ามนะคะเอาทำมุมตรงข้ามกับดาวอังคารนะคะ ซึ่งอยู่ในเรือนเจ็ดเรือนคู่ครองนะคะ ซึ่งเอ่ออยู่ในเรือนของราศีเมษก็มีดาวเอ่ออังคารเป็นดาวประจำเรือนอยู่นะคะค่อนข้างจะแรงด้วยนะคะทางอีกฝั่งหนึ่งที่ ที่ไปเกิดความขัดแย้งเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า เอ่อในตัวเราเองกับ คู่ครองเนี่ยค่ะก็เหมือนกับว่าจะยังเขาเรียกว่า ยังคุยกันไม่ลงตัวยังเหมือนกับว่ายังยังมองคนละมุมอยู่นะคะเหมือนกับว่า เพราะดาวอังคารก็ค่อนข้างแรงตกอยู่ในเรือนของราศีเอ่อเรือนของเรือนเจ็ดนะเป็นเรื่องของคู่ครองนะคะหรือจะเป็นเรื่องของคู่สัญญาก็ได้นะเพราะว่า อยู่ในเรือนเจ็ดเพราะนั้นในการเจรจาอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของคู่ครองเนี่ย ถือว่าในเรื่องของความรักก็คือยังมีความรักให้กันอยู่เพียงแต่ว่าในการพูดคุยการเจรจาการอะไรต่างๆเนี่ยกับคู่ครองของเราเนี่ยก็ยังมีความเขาเรียกว่า ยังมองกันคนละมุมยังไม่เป็นไปในทางเดียวกันนะคะหรือถ้าพูดเป็นเรื่องของเอ่อคู่สัญญานะคะอาจจะ อาจจะยังเหมือนกับว่า ยัง ยังคิดคนละแบบยังไปคนละมุมยังเหมือนกับว่ายังไปกันคนละด้านอยู่ยังเป็นไม่เอ่อยังไม่เป็นไปทางเดียวกันนะอ่ะ อันนี้ก็ถือว่า ในช่วงของวันที่เก้านะคะที่ดาวดาวศุกร์ทำมุมตรงนี้ทำมุมตรงข้ามนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวดาวศุกร์เองนะคือนอกจากจะเรื่องของคู่ตัวเองที่ยัง มีปัญหากับเรื่องของคู่ครองก็คือมองคนละมุมนะคะหรือเป็นเรื่องของคู่ คู่สัญญาด้วยนะคะก็คือ ดาวศุกร์ก็ยัง ก็คือช่วงวันที่สิบห้านะคะก็คือเหมือนว่า ดาวศุกร์ก็ยังอยู่ในเรือนหนึ่งก็ยังมาทำมุมเครียดกับดาว ดาวพลูโตแล้วก็ดาวพฤหัสนะคะซึ่งอยู่ในเรือนครอบครัวอันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของเอ่อเอ่อครอบครัวนะคะเหมือนกับว่า คือเหมือนกับว่าคิดคนละมุมคนละด้านกับคู่ครองก็ส่งผลมาถึงครอบครัวมันทำให้เกิดครอบครัวมีความตึงเครียดกันนะคะเหมือนกับว่า มันมันเหมือนกับว่ามันโยงกันมาเรื่อยๆแต่ถ้าพูดถึงเรื่องการไป คู่สัญญาถ้าเกิดใครที่ไปติดต่อเรื่องของ อสังหาหรือว่าอะไรต่างๆบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยเหมือนกับว่าทุกอย่างเหมือนกับว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นไปตามแผนที่ตั้งไว้พอมา ดาวศุกร์ก็ยังมาทำมุมเครียดกับเรื่องของบ้านอยู่เพราะนั้นก็ว่า ก็ถือว่ายังไม่เป็นไปตามแผนที่ตั้งไว้ยังยังติดขัดยังไม่ราบรื่นนะคะ แล้วก็วันที่สิบเก้าเองเนี่ยค่ะก็ดาวศุกร์นะคะก็ยังมาทำมุมเครียดกับดาวเสาร์อีกก็ยังมาต้องมาเครียดต่ออยู่นะ <laughs> ยังไม่ยังไม่โล่งนะคะ จนกว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนเอ่อเรือนการเงินนะคะ ก็ยี่สิบเอ็ดดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินนะคะเหมือนกับว่า เอ่อ ในเรื่องของการเงินคือดาวศุกร์ขยายเข้ามาเหมือนว่าดาวศุกร์เองก็เป็นตัวแทนของความรักหรือการเงินอยู่แล้วนะคะเข้ามาอยู่ในเรือนสองเรือนการเงินของเรา ก็ถือว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ว่าเออจะเหมือนกับจะเริ่มดีขึ้นนะคะถ้าเป็นเรื่องของการเงินเหมือนก็ การเงินเริ่มจะเข้ามาอยู่เข้าที่เข้าทางนะคะมาอยู่ทุกที่นะคะ แล้วก็ในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเรื่องของการเงินนะคะยังเรื่องของดาวศุกร์ก็คือเหมือนกับว่าอ่ามันมาทำมุมตรงข้ามกับดาวยูเรนัสซึ่งอยู่ในเรือนแปดนะคะ เป็นเรื่องของการเงินที่เกี่ยวข้องกับการเงินคนอื่นที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะเหมือนกับว่า ที่ไปดีลที่ไปติดต่อที่ไปคุยไว้เจรจาอะไรตกลงไว้เรื่องของสถาบันการเงินนะคะอาจจะ อาจจะมีข่าวเหมือนกับว่าแบบไม่ได้ plan นะคะเหมือนกับว่าแบบเพราะว่าดาวยูเรนัสเป็นดาวเขาเรียกว่าเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บกระทันหันไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ plan ไว้นะคะ ก็เรื่องของการเงินนะคะบางทีอาจจะการเงินที่สถาบันการเงินที่เราไปติดต่อหรือว่าเรื่องของการลงทุนต่างๆนะที่ไปคุยไว้ อาจจะไม่ได้เป็นไปตามคาดนะคะก็คือช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ด นะคะ ทีนี้มาดูว่าในเรื่องของการเจรจาอื่นด้วยนะคะอย่างเช่นวัน ดาวพุธนะคะ ก็คือย้ายนะคะมันจะย้ายเข้ามาในเรือนเอ่อเรือนการเงินเราวันที่สิบนะคะ ในวันที่สิบก็คือดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ก็คือ อาจจะมีเรื่องของการเจรจาการตกลงเกี่ยวกับการเงินนะคะ พูดคุยเรื่องการเงินมากขึ้นนะคะเพราะว่ามีการสื่อสารแล้วก็ ถามว่าในการพูดคุยการติดต่อการเจรจาเนี่ยเอ่อ เราเองเนี่ยคือในเรือนเนี่ยมีดาวมีอาทิตย์อยู่ด้วยนะคะแล้วก็มีดาวศุกร์ ที่บอกย้ายมาวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็มีพระจันทร์ขึ้นในวันที่สิบห้านะคะเหมือนกับว่า ถ้าถามว่าในการติดต่อการสื่อสารการพูดคุยในเรื่องการเงินเนี่ยดีไหมดีค่ะเพราะว่าหนึ่งในการพูดคุยการเจรจาของเราเนี่ย มีอาทิตย์ทำให้การ สื่อสารพูดคุยของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีเสน่ห์ในเรื่องของการ เรื่องของดาวศุกร์แล้วก็ดาวดาวจันทร์อยู่ด้วย แต่ถามว่า คือในช่วงวันที่สิบสี่นะคะอาทิตย์นะคะซึ่งอยู่ในเรือนการเงินของเรานะค่อนข้างได้รับ ทำมุมเสริมนะคะกับดาว พลูโตแล้วก็ดาวพฤหัสในเรือนครอบครัวนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดเรื่องของการเงินของเราเองเนี่ย ที่เกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยค่อนข้างจะดีนะคะเหมือนกับว่าเพราะว่ามัน มันมันมีพลังเสริมของอ่าในเรื่องของครอบครัวนะคะ แต่ ถ้าเอ่อ แล้ววันที่สิบห้าเองเนี่ยก็มีนิวมูนมีพระจันทร์ขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีอะไร ใหม่ๆเข้ามาหรือว่าเงิน อะไรต่างๆที่มันคือเริ่มเริ่มมีเงินเข้ามาในช่วงประมาณวันที่สิบห้านะว่า อ่าเพราะมันมีนิวมูนเข้ามามีพระจันทร์ขึ้นมาในวันที่สิบห้านะคะ แล้วก็วันที่สิบหก คือถ้าเป็นเรื่องของอ่า การเจรจาการพูดคุยอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับว่า ค่อนข้างจะแนวโน้มดีนะเพียงแต่ว่า อะไรต่างๆที่ต้องตัดสินใจเหมือนนะมันยังมีความเครียดยังมีความกังวลอยู่นะคะเพราะนั้น ถ้าพูดในเรื่องของความรักนะคะ เรื่องของคู่ครองนะคะ อาจจะยัง อาจจะยังไม่ราบรื่นนะคะ เหมือนก็มองกันคนละมุมมองคนละด้านอยู่นะคะ เพราะว่า ดาวศุกร์ของเราซึ่งอยู่ในเรือนหนึ่ง แล้วก็ มันไปทำมุมตรงข้ามกับคู่ครองนะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการเงิน เรื่องของเงินนะคะ ทุกที่เกี่ยวข้องกับ ครอบครัวนะคะ เหมือนกับว่าทุกอย่าง ในเรื่องเงินกับครอบครัวเนี่ยจะเป็นไปในทางเดียวกันนะคะ มันก็เงินก็ค่อนข้างที่จะ มีเข้ามาในช่วงประมาณกลางๆเดือนนะคะ มันก็ทุกอย่างจะเริ่มเริ่มดีขึ้น เริ่มมีอะไรใหม่ๆ เริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ส่วนในเรื่องของการเจรจาอื่นๆ ในเรื่องเอ่อ เรื่องของบ้านที่อาศัย นะคะ เหมือนค่อนข้างที่จะแนวโน้มดีเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ก็คือคือโดยสรุป ของชาวราศีตุลนะคะ ถ้าเกิดช่วงต้นเดือนนะคะเอ่อ เหมือนเดือนนี้เราจะมีการเจรจาการพูดคุยอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ที่พูดคุยอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบันการเงิน หรือเรื่องของเอ่อการลงทุนการอะไรต่างๆเนี่ยคือค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถ้าเป็นอ่ะแล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะเหมือนว่า เงินที่เข้าไปดีลเขาเข้าไปติดต่อเข้าไปประสานงานหรือว่าเอาไป ติดต่อเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะเหมือนจะแนวโน้มไปในทางที่ดีนะคะ ดีมากๆด้วยนะคะเหมือนว่าเรื่องของการเงิน แต่ถ้าเป็นเรื่องของคู่ครองนะคะ เอ่อเหมือนจะคุยกันคนละมุมนะคะ ยังมองกันคนละมุมยังยังเอ่อเขาเรียกว่ายัง ยังมีความเห็นไม่ตรงกันอยู่นะคะในเรื่องของคู่ครอง เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า เอ่อในเดือนนี้ อาจจะมีความเครียดเกิดขึ้นเรื่องของคู่ครองบ้างนะคะ แต่เรื่องของการเงินก็คือเหมือนว่าทุกอย่างยังเป็นไปได้ด้วยดีอยู่ ยังยังมีการยังมี เจรจายังมีเงินเข้ายังมีการตกลงอัน กันได้ดีพอสมควรในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะนั้น ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกชาวราศีตุลเป็นคนเขาเรียกว่า perfectionist ก็คือเป็นคนที่ใช้เวลาในการพิจารณาไตร่ตรองทุกอย่าง ละเอียดรอบคอบมากนะคะ เพราะนั้นในการพูดคุยในการเจรจาต่างๆเนี่ยคู่ครองต้องเข้าใจและเห็นใจในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าแต่จริงๆเขารู้กันอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้ามีคุยกันยังไม่ เขาเรียกว่า คนละมุมยังมองกันคนละด้านอยู่ เพราะมันยังมีมุมตรงข้ามกันอยู่ระหว่างคู่ครองกับตัวเรา ในการพูดคุยก็ค่อยพูดค่อยคุยนะคะ เหมือนว่ามันจะ เอ่อ ทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลายเริ่มดีขึ้นนะ เพราะว่าเดี๋ยว เอ่อ ดาวมันเปลี่ยนไปตลอด มันเปลี่ยนมุมไปตลอดอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนว่าให้มุมมันเปลี่ยนทุกอย่างมันก็จะเริ่มคลี่คลายขึ้นขึ้นเริ่มดีขึ้น แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการเจรจาเรื่องเงิน นะคะ ก็เหมือนกับว่าอะไรต่างๆมันก็คือเริ่มดีขึ้น คือดีขึ้นกว่าเรื่องของคู่ครอง จริงๆเรื่องของคู่ครองเนี่ยที่มีความออยู่ทางมุมตรงข้ามเนี่ย มันส่งผลความเครียดมาถึงครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็เครียดสะสมด้วย เพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็อีกอันนึง มันมีพระจันทร์เต็มดวงเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ นะคะในเรือนเก้าเป็นเรื่องของการติดต่อทางไกล เรื่องของการเดินทางไกล เรื่องอะไรต่างๆ หรือ เอ่อติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของ international ต่างๆ เรื่องของอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเนี่ย ที่ไปดีลไปติดต่อไว้เนี่ย ช่วงวันที่ สามสิบ ทุกอย่างมันจะเริ่มเหมือนว่ามีเขาเรียกว่า เอ่อ มีแสงสว่าง มีมองเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ มีแนวโน้มดีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลนะคะ ก็สำหรับคู่ครองก็คือให้ค่อยพูดค่อยจากัน แล้วก็เรื่องของการเงินเรื่องของครอบครัวก็น่าจะเป็น แรง support ที่ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ